ยินดีต้อนรับกลับสู่ห้องเรียนออนไลน์นะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่อง อุ๊ยอุ๊ย ฉันกลัว ก่อนที่จะเริ่มเรียนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันก่อนเลยค่ะ ไปกันเลย
เมื่อฉันโกรธ ฉันกระทืบเท้า เมื่อฉันเศร้า ฉันนั่งกอดเข่า เมื่อฉันสนุก ฉันลุกขึ้นหัวเราะ เมื่อฉันดีใจ ฉันกระโดดชูมือ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูนำหุ่นคุณจอมกลัวมาให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ เด็กๆลองสังเกตสีหน้าของหุ่นคุณจอมกลัวสิคะว่า คุณจอมกลัวเขามีสีหน้าอย่างไร แล้วเขาแสดงอารมณ์ใดคะ ใช่แล้วค่ะ คุณจอมกลัวกำลังทำหน้าร้องไห้ แสดงอารมณ์กลัวอยู่นะคะ สาเหตุที่ทำให้เกิดความกลัวก็แตกต่างกันออกไปค่ะ เช่น กลัวเพื่อนแกล้ง กลัวความมืด กลัวโดนพ่อแม่ตี กลัวเสียงดัง และกลัวสัตว์ที่มีพิษค่ะ คำว่าเกรงกลัว ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า afraid afraid เด็กๆลองออกเสียงตามคุณครูนะคะ afraid afraid เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปเราลองมาสะกดคำศัพท์กันนะคะ A F R A I D afraid เด็กๆสะกดตามคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ A F R A I D afraid ต่อไปจะเป็นวิธีการปฏิบัติตนเมื่อเกิดความกลัวนะคะ หากเด็กๆกลัวความมืด คุณครูแนะนำให้เด็กๆเปิดไฟหรืออยู่ในที่ที่มีแสงสว่างนะคะ หากเด็กๆกลัวงูหรือสัตว์ที่มีพิษ คุณครูแนะนำว่าเด็กๆควรออกห่างจากสัตว์พวกนี้เลยค่ะ เพราะว่าถ้ามันกัดเด็กๆแล้ว เด็กๆอาจจะมีอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะคะ หากเด็กๆกลัวการโดนตี เด็กๆควรเลี่ยงการทำในสิ่งที่ไม่น่ารักนะคะ เช่น แกล้งเพื่อน แย่งของเล่นเพื่อน หรือพูดจาไม่สุภาพค่ะ เด็กๆ คะ หากเด็กๆกำลังตกอยู่ในอันตราย แล้วมีคนเข้ามาช่วย เด็กๆอย่าลืมกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ทุกครั้งนะคะ เพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณที่มีคนมาช่วยเราให้ออกจากความกลัว หรือว่าภัยอันตรายค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับอารมณ์กลัวไปแล้วนะคะ คุณครูก็อยากจะทราบว่าเด็กๆเคยรู้สึกกลัวหรือไม่ แล้วเด็กๆกลัวอะไร เพราะอะไรเด็กๆถึงกลัวคะ และเด็กๆมีวิธีการจัดการกับความกลัวของตนเองได้อย่างไร เด็กๆช่วยเล่าให้คุณครูฟังหน่อยนะคะ แล้วคุณครูจะรอฟังค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย